เออ
ฟูจิอย่ามาก
ฟูจิซังเหรอ แก้หมดเลยงั้น
มันเป็นผอแล้วฟูจิอย่ามา
มาในวันฟ้าเปิด
เอาหกแล้วจะ
สวยมาก
ละลายหมดแล้วเนี่ย
สวยมาก
ยังเข้าไปแล้ว
สวยจริงๆ เป็นวันที่โชคดีมาฟ้าเปิด
เดี๋ยวจะไปได้ถ่ายยศหมดแล้วเนี่ย
หนูถือไว้หนูถือไว้ก่อนถ่ายวิดีโอสักหนึ่งนาทีก่อน
มันละลาย
หนึ่งนาทีก่อน
โอ้ยหนึ่งนาทีก็ไม่ต้องกินแล้ว
เหลือยี่สิบกว่าวินาที
แต่นาทีนึงแล้ว เอานะกระเป๋าไว้ หกแล้ว ไม่เอากระเป๋าออก
อืม
เปื้อนนะ หกเปื้อนนะ